ดูแลตัวเองดีก็มั่นใจได้ค่ะ เพราะเวลาที่แต้วถ่ายละครต้องเจอทั้งแสงแดด แสงไฟ ผิวหมองคล้ำง่ายแต่แต้วก็ไม่กลัวนะคะ เพราะว่ามีผู้ช่วยดีๆ ที่ทำให้ดูดีได้ ก็ต้องสูตรรวมสารอาหารเพื่อผิวขาวสวยเปล่งประกาย 7 ประการ ผิวขาวอมชมพู ลดเลือนจุดด่างดำ สีผิวเรียบเนียน ลดรอยกระ ผิวกระจ่างใส ลดความหมองคล้ำ ป้องกันสิวแล้วก็รอยดำจากสิว ทานแค่วันละ 1-2 แคปซูล เพียงเท่านี้ก็มีผิวขาวสวยมั่นใจได้แล้วล่ะค่ะ ดูแลตัวเองดีก็มั่นใจได้ 7YT Plus แบบแต้วสิคะ 7YT Plus มี L-กลูตาไทโอนผสานกับ อะเซโรราเชอรี่สกัด สารสกัดจากทับทิม สารสกัดจากเมล็ดลิ้นจี่ สารสกัดจากเมล็ดองุ่น โคเอนไซม์ Q10 และไลโคปีน เสริมด้วยวิตามิน A E สังกะสี ซิตรัสไบโอฟลาโวนอยด์ ทานวันละ 1-2 แคปซูลเท่านั้นค่ะ